สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ โคลำพานเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิสุดาสืบสอนเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพวงยอดนุ่มเลขที่ห้าครับ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม เสนอคุณครูโชคชัยประธาน
วันนี้เราจะมาแก้โจทย์ปัญหาความน่าจะเป็น เรามาลองทำกันเลยนะคะ ในงานปีใหม่ของอำเภอหนึ่งมีการขายฉลากจำนวน หนึ่งพัน ใบ ถ้าให้รางวัลที่หนึ่งเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท อยากทราบว่าความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นจำนวนเท่าใด ถ้า หนึ่ง ซื้อฉลากหนึ่งใบ สอง ซื้อซื้อซื้อฉลากสิบใบ วิธีทำ
เราต้องมาหา เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส คือจำจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งพัน เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ ซื้อสลากหนึ่งใบ เอ็น อี หนึ่ง เอ็น อี หนึ่ง คือจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจที่หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง พี อี หนึ่ง พี อี คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งพัน เหตุการณ์ที่สองซื้อสลากสิบใบ เอ็น อี สอง เอ็น อี สอง คือ
จำนวนเหตุการณ์ เท่ากับ สิบ พี อี สอง พี อี สอง คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ เท่ากับ สิบส่วนหนึ่งพัน
สิบส่วนหนึ่งพันตัดแล้วเหลือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะ